ย เหนื่อยจังเลย กลับมาถึงบ้านแล้ว ทำไมบ้านรกอย่างนี้เนี่ย เจ เค แม่ไปไหนเนี่ยลูก
อะไรกันน่ะคุณ
ไม่ได้เรื่องเลยปล่อยบ้านรกอย่างนี้ทุกทีเลยเนี่ย
เอ้า ก็ฉันทำงานบ้านอยู่ด้านหลังเนี่ย ลูกมันก็เล่นรกอย่างเงี้ยทุกทีแหละ กลับบ้านมาทุกทีอ่ะไม่เคยจะช่วยเลี้ยงลูกแล้วก็บ่นบ่นบ่นอย่างเดียว
ก็ผมเหนื่อยอ่ะกลับบ้านมาทั้งทีให้เลี้ยงลูกอีกเหรอคุณอยู่บ้านคุณก็ดูแลลูกไปดิแล้วอย่าให้บ้านรกอย่างนี้อีก
ไม่รู้บ้างเหรอว่าคนอยู่บ้านน่ะ วันๆก็ไม่ได้อยู่เฉยๆนะ
เฮ้ยไม่เถียงด้วยละผมขึ้นไปข้างบนละเหนื่อย
ทุกทีเลย พอพูดเรื่องจริงแล้วก็ขึ้นไปข้างบนตลอดเลย
เฮ้ย ทำไมกลับมาที่บ้านแล้วต้องทะเลาะกันทุกวันเลยเนี่ย พอจะมีวิธีไหนที่ทำให้ความสัมพันธ์ดีขึ้นบ้างเนี่ยอยากจะพูดดีๆกับเขาบ้างอะ หาวิธีดูสิ กิจกรรมสานความสัมพันธ์ใน Mindset Maker คือชุดกิจกรรมชื่นชมสัมพันธ์ดีต่อกัน ดาวน์โหลดกิจกรรมนี้ เอามาลองทำร่วมกับมาดีกว่า โอเค ปริ้นการ์ดมาแล้ว อ่ามาอยู่นั่นเอง อยู่นี่เอง เออคุณ
อืม มีอะไรเหรอคุณ จะมาหาเรื่องอะไรอีกอ่ะ
ผมไม่ได้มาชวนทะเลาะนะผมรู้สึกว่าช่วงเนี้ย เราไม่ได้พูดดีกันเลยผมมาชวนคุณเอ่อเล่นกิจกรรมหน่อยอ่ะง่ายๆแค่ใช้เวลาไม่ถึงสิบนาทีคือผมอยากให้เราพูดสิ่งดีๆกันบ้างอ่ะแต่ว่าลองมาใช้กิจกรรมการ์ดตัวเนี้ย ดูไหม
อืม ไหนว่ามาดิ
เอาไปสองใบเดี๋ยวผมทำให้ดู อ่ะกิจกรรมทำแค่นี้คุณดูตัวอย่างนะแล้วเดี๋ยวลอง ทำแบบผมบ้างเอาไป ถึงไมค์ สิ่งที่อยากชื่นชมขอบคุณนะที่ทำอาหารอร่อยๆให้กินทุกวันเพราะถ้าคุณไม่ทำให้ผมผมต้องไปซื้อกินข้างนอก จากสามีสุดหล่อ
อ่ะ เธอ เอาไป ไปละ
อืม
อ่านด้วยนะ ถึงสามีสุดหล่อ ขอบคุณที่เหนื่อยทำงานหาเงินมาเลี้ยงดูครอบครัวนะ เพราะถ้าไม่มีคุณทำงานเราก็จะไม่มีเงินจากภรรยาคนสวย
เออพูดดีๆกันก็เป็นนี่นะ ถึงภรรยาคนสวยขอบคุณนะที่ช่วยเลี้ยงลูกเพราะลูกเราเนี่ยพัฒนาการดีขึ้นเยอะเลย
บอกแล้วว่าฉันเลี้ยงลูกเก่ง
นี้แก้นิดหน่อย อ๋อ อะไรเนี่ย
ถึงสามีสุดหล่อ ขอบคุณนะที่พาไปเที่ยวทะเลมาเมื่อวันเสาร์ ฉันและลูกๆมีความสุขมากๆเลย
แม้ว่าเราจะไม่ได้พูดกันตรงๆ แต่เขียนแบบเนี้ยก็ชื่นใจเหมือนกันนะเนี่ย ถ้าใครต้องการใช้เครื่องมือนี้สามารถเข้าไปได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท mindset maker ดอท ซีโอ เลือกเมนูทั้งหมด คลิกที่บริการเติมใจ เลือกชุดกิจกรรมดูแลสุขภาพใจ และเลือกเครื่องมือที่ต้องการ หรือสแกน คิว อาร์ Code ในคลิปนี้สามารถดาวน์โหลดกิจกรรมไปใช้ได้ฟรีเลยครับ